ยืนกัดความ ด้วยความโกรธ อันนี้มันไม่ ขอโทษ แอคทาวาจาโอหัง มาสร้างปัญหา ชะไอเด็กขาจองห้อง
จะเบะปากทำไมเนี่ย
มันด่าดอกทองเฮ้ยนี่ละของแท้ ถ้าด่าดอกทองฮะละก็ของแท้ แต่แก้วตาตอแหลในเรื่อง ไม่เคยว่าใครนะให้คุณเครื่อง ถ้าตอแหลในเรื่องละกูครอง
ยอม อันนี้ยอม เรื่องนี้ยอม
ถ้าสู้ไม่ได้ ก็อายเด็ก ยอมไม่ได้ เดี๋ยวอายเด็ก เพชรน้ำหนึ่ง พระเอกแล้วมันมาด่าถ้าไม่โตไม่ตื้อ จะเสียชื่อแก้วตา หนึ่งเอ๋ย นี่มึงกล้าแตะต้อง
นี่ ไอเด็กเมืองลิง ที่ชายหญิงเรื่องลือ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เล่นดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลิเกเมืองลิงลิเกเมืองลิงอ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ รู้จักไหมรู้จักไหมลพบุรีเมืองลิงอ่ะ
ออกตัวหน่อยสิ ออกตัวหน่อยดิ
เด็กเมืองลิงนะแม่ลิเกเมืองลิง เดี๋ยววันนี้จะลองของซะหน่อย นี่เด็กเมืองลิง ที่ชายหญิงเรื่องลือ เล่นดี มีชื่อกระชอน
กูก็ไม่ใช่เพชรเก ลิเกเมืองมังกร ก็ดังมาครั้งก่อน ชื่อกอง
โอ้โห
โอ้สุดยอด สุดยอด สุดยอด โอ้โหขอบคุณ
อ้าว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 
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
แหม่นึกว่าจะได้คนเดียวซะแล้ว ขอบพระคุณครับ นี่มาตามนัด
เดี๋ยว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 มังกรเว้ย มังกรเว้ย
ลิงเว้ย ลิงเว้ย
แม่
หนึ่งมาตามนัด พี่น้ำปรารถนา
เขาอยากชมแก้วตา กับเพชรน้ำหนึ่ง
พี่น้ำอุปถัมภ์เขาว่าพี่น้ำใจถึง
นี่จะเชียร์พี่หนึ่งอะหรือว่าน้อง เป็นพี่เนี่ย
มันพออากาศมันร้อนแล้วมันเหมือนมันกินแรงเนาะแม่เนาะ พี่น้ำคนนี้ เขาว่าใจดีจริงนั้น
อยากจะได้คนละพันนะจริงนะพี่
ผมเพชรน้ำหนึ่ง ขับรถมาถึงที่นี่
แต่ถ้ารางวัลนะไม่มีละคงมองร้องหน้าได้วะแหมเจ้า
ร้องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวได้เอง
เจ้า
เดี๋ยวได้เอง
เจ้าของบริษัทอิดบล็อกกันเนี่ยแหมวันนี้เชิญแก้วตาเชิญนักแสดงโอ้โห สุดยอดเลย จัดให้เต็มที่แต่ถ้าถ้ามีกลางคืนคงไม่ได้ขนาดนี้
ครับผม เพราะกลางวันเราว่าง ว่ามา
เพชรน้ำหนึ่งมันซ่าน้ำมาดาใสต้องสวนกลับไปนะสุดๆ นี่เพชรน้ำหนึ่งมันซ่าน้ำมาดาใส ก็ต้องสวนกันให้สุดๆ มันกล้าด่าฉัน ต้องด่ามันเป็นชุด นี่ถ้ามึงไม่หยุดหนึ่งพยอง ประเดี๋ยวต้องให้สยบ เดี๋ยวตบด้วยเตานะไอ้พวก หมาเห่าใบตอง
โอ้โห ว่าขนาดนี้เลยเหรอ
ดีตาเห่าดีตาเห่า
กราบพ่อใหญ่แม่ใหญ่โปรดใจเย็นๆ อย่าหาว่า หนึ่งเล่นข้ามรุ่น
เล่นไปเลยไอ้หนูกูชอบว่ะ กูไม่ชอบกูไม่ชอบรุ่นเดียวกันกูชอบข้ามรุ่นว่ะ
ให้แน่นะ แน่ใจนะ
เออ
บอกเช้าน้องรอง ท่านจงเตรียมลุ้น แฟนจ๋าก็อย่าได้ขุนได้คอง บอกจะควักเต่า แล้วก็เอามาตบ เพชรน้ำหนึ่งนะก็ไม่หลบหลีกลีนี่เต่านอกเต่าในเต่าไหนแล้วนี่ ถ้าจับได้ กูจะขี่มึงให้คล่อง
โอ้ ย
เอ๊ะ เอ๊ะ เต่าอะไร ที่อาศัยในลิง แต่ถ้าเห็นของจริงก็คงจับ โถอีเต่ามีภัยใหญ่กว่าตะภาพ ถ้าจับได้ กูจะสับขายซอง อีเต่าเหลือเดน อีนี่มันเหม็นเหลือแดก อีเต่าเหลือเดน อีนี่มันเหม็นเหลือแดก ถ้าจับได้ กูจะแหกกระดอง ไง
จะแหกเต่าแก้วตา หรือไอ้หน้าแตก
เฮ้ยร้องอะไรนะโอ้โห
ลองแม่ง ลองแม่งให้ถึงพริกถึงขิงไปนี่แหละ
ร้องอะไรเนี่ยหยาบคายหรือเปล่าเนี่ย
หยาบยังไงเราฟังให้ดีสิเอ้า
ก็ร้องอะไรล่ะเมื่อกี้
อย่าเพิ่งรับ เดี๋ยวมันฟังไม่ชัด
อ่าอ่า
จะแหกเต่าแก้วตา หรือไอ้หน้าแตก หน้าแตก
อ๋อ ตอแอกอแตก
เออ
อุ้ยใจหายแวบเลย
เสียงมันแห้งเว้ย จะแหกเต่าแก้วตา หรือไอ้หน้าแตก นี่มันจะให้เต่าแหกเสียหาย เฮ้ย เต่ามีกระดองให้รับรองได้นะมึงไม่ได้นะเห็นนะรายทองล่อง
จะห่วงไม่ให้ใครดูอีกอะรุ่นนี้
เออมึงลองดูไหมล่ะ ยังมีไฟนะเว้ย ไฟนี่ไม่ต้องชาร์จนะเว้ย เต็มตลอด เออ
เชื่อ
ต้องใช้กลเม็ดและเวทมนต์นะเราก็มีกลเม็ดเวทมนต์นะไอ้นี่ต้องให้โดนของดี เจ้ายังถูกมนต์โดนฝ่า และมีถ้ามึงเจอ อย่างงี้จะงง ไอ้ปากหมา ไอ้หน้าหมี
โห
เดี๋ยวตบด้วยฝันละมีทำมอง
ไม่แรงไม่หน่อยเหรอ
แรงๆนี่แหละ
ได้ ด่าผมจนแหลกใช่ไหมอีแตกแหลม
ว้าย
อืมมันเขี้ยว มันเขี้ยว
นี่มึงร้องด้วยมึงนั้นเขี้ยวเด็ดฟันขนาดนี้ใช่เหรอ
คันปากมานานแล้วไม่ได้เจอกันนานเลยช่วงนี้เจอทักทีเอาใจให้เต็มที่
อ๋อ อ๋อได้เลย จัดมาเลย จัดมาเลย
แม่แม่ๆครับ ใครอยากให้เพชรน้ำหนึ่งด่าแก้วตาเจ็บเจ็บแสบแสบคันคันๆ ขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบพระคุณครับ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
อันนี้ผู้ชมไม่เกี่ยงส่งเสียงพร้อมกันอันนี้ผู้ชมไม่เกี่ยงส่งเสียงพร้อมกันนับปรบมือเชียร์มันมากมาย
แน่นอน
แล้วจะมีใครมาน่าเชียร์แก้วตาบ้างไหม
ฮือไม่ออกแล้วแม่ เริ่มฮือไม่ออกแล้ว
มันแน่น มันแน่นอกแน่นใจเว้ย
ป๊อแปะป๊อแปะเหมือนข้าวโพดคั่ว ไม่ดังไม่ดัง
เหรอป๊อแปะเหรอ
ป๊อแปะไม่ค่อยได้ยิน
ป๊อแปะป๊อแปะเดี๋ยวเอาใหม่ แล้วจะมีใครมาหาเชียร์แก้วตาบ้างไหมปรบมือแล้ว
เอายังไงเนี่ย
ขอเสียงหน่อยนี่ยิ่งกว่าเจ็ดสีกับมึงเห็นไหม แล้วจะมีใครมานะเชียร์แก้วตาบ้างไหมกำลังรอแรงใจยืนจ้อง
ด่าผมจะแหลก เชียวนะอีแตกแหลม หน้าแตกไงพอแตกแล้วกระดูกโผล่แหลมขึ้นมาไง
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจแหม
ด่าแล้วยังแถมรองเท้าตะบอนตะบึง มาด่าหนึ่งและอีบ้า สงสัยแก้วตาติงอะตอง อีเต่ากระแดะ เดี๋ยวเจอไม้แงะกระดอง
เอ้ย ทำไมมันล่อนเก่งจังวะ หายล่อนดีกับเราอีกอ่ะมันยังล่อน
ก็บอกไม่ใช่เหรอว่าเต่ามันมีกระดองอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวจะเอาไม้แงะกระดองให้กระเด็นเลยเดี๋ยว
แหมมันหมั่นเคี้ยวกูมานานแล้วเนาะ
อีเต่ากระแดะ เดี๋ยวเจอไม้แงะกระดอง ให้ลายท้องร่อง มึงแหลก อีเต่ามันย่อง เดี๋ยวท้องล่องจะแยก แล้วจะวิ่งเต่าแหกกลับห้อง
กูไม่กลัวหรอกเว้ย
ทำไม
มีผัวก็ไม่ต้องหลง
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องกลัวผัวหลง
ทำไม
ไม่ต้องกลัวผัวหลงไปที่ไหน
อ่ะทำไมมันทำไมกลัว
เพราะกูมีแผนที่
แผนที่ที่ไหนที่ท้องอ่ะเหรอ
เรื่องกูที่ไหนก็
อีโคโยตี อีฟ้าละมีจุกแตก มา มาช่วย กันกระแทกคนละที เห็นไหม มีดหมอของพ่อกูมี เดี๋ยวจะแทงมันไปที่ใต้ท้อง มาเล่นที่นี่ จะเอาฝาละมีตบหน้า เดี๋ยวกระทุงใส่ฝาเป็นฟอง
โอ้โอ้ยเจ้าพี่
จ๋า
เจ้าพี่
จ๋าจ้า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 เกิดอะไรขึ้น
ไอ้อะไรอะไรอะไรไม่มาหรือมีอะไรอะไรอีกแล้ว
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยแหลกละเอียดไม่เหลือเลย
เรามาเรามาเรามา
โอ้ยจัดการ ไม่ไหวแล้วเจ้าพี่ ไหนบอกไงบอกกับฉันไงคำมั่นสัญญาว่าจะไม่มีใครกล้าดูถูกหม่อมฉัน
ใช่ไง แล้วยังไง
แล้วทำไง เดี๋ยวเมียมา เดี๋ยวลูกมาล้วนแล้วแต่ประกาศตัวเป็นศัตรูทั้งนั้นพูดเดียวก็เจียมรีบไม่ไม่เกรงใครเลย อยู่ตัวคนเดียวมีแบบบาทคนเดียวเท่านั้น และในเมื่อปกป้องหม่อมฉันไม่ได้ เห็นที่จะอยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
จะรักฝ่าบาทแค่ไหนก็อยู่ไม่ได้แล้ว
จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน
ขอลากลับซ่อง
อ่าอะไรนะ ลากลับซ่อง เป็นกะหรี่เหรอ
เด็กยำปากมึงทำไมเป็นขนาดนี้อื้อหือ
ซ่องอะไรเล่าจะไปรู้หรือไงเล่า
ส่องโจร
อ๋อ ก็พูดให้หมดที่ว่ากลับซ่องโจร ก็นึกว่า งั้นอะ
มันยังไง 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 บอกพี่ดิบอกพี่ดิบอกพี่ดิบอกพี่บอกพี่มาบอกพี่มา
ตอแหล
เป็นอะไรอะ
ไอ้คนพวกคนแม่มึงไง
คันคอแย่พระเจ้าค่ะ
จัด จัดเต็มเลย ลูกพระองค์ดูถูกเหยียดหยามหม่อมฉันหม่อมฉันรับไม่ได้ รับไม่ได้จริง ๆ
แม่มึงรอตรงนี้ เดี๋ยว
เคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ปลดปลดจัดการให้ปลดจัดการให้ โอ้โอ้โอ้นิ่ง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 โอ้นิ่ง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 โอ้
เอาเฮ้ยเฮ้ยโทษนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ้าวยังยังไม่ถึงฉาก
ไวๆกันหน่อยหัวหน้าจะออกมั้ง
โอ้โหอื้อหือ
หายมากดดันกูสิอย่างนั้น
กระบาดพระบิดาพระเจ้าค่ะ
อิสระกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
เมื่อสักครู่ใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เจ้าไม่รู้เรื่องไงพ่อจะประกาศทั่ว สามเดือนไม่ว่าขานการเมือง และประการสำคัญ ใครกล่าวคำสมมาตรจันแรมว่านางโจร นั่นมีความผิด เจ้ารู้หรือเปล่า
หม่อมฉันทราบดีในเรื่องนี้พระเจ้าค่ะ แต่สาเหตุที่กล้าหม่อมฉันกลับมาในวังครั้งนี้ หม่อมฉันไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพระบิดา ใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ หญิงอื่นหมื่นแสนที่จะเทียบเคียง นั่งเคียงคู่เสด็จพ่อ แต่ทำไมพระเจ้าถึงได้เลือกอีนางโจรจันแรมผู้นี้มาเป็นพระมเหสี
อิสระ
หม่อมฉันไม่เห็นด้วย
โอ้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 เมจ๋าเมจ๋าเมจ๋ารอรอแป๊บเดี๋ยวจัดการจัดการจัดการกัน จะไม่เห็นหัวพ่อ น่าจะเห็นแก่หน้าแม่ก็บ้าง อิสระ เอาอย่างนี้ลูก เจ้าเพิ่งมาใหม่ๆ เจ้าอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้ว ผิดครั้งแรกพ่อจะให้อภัย แต่คนที่จะให้อภัยเจ้าไม่ใช่พ่อ ไปขอโทษเขาซะลูก เรื่องจะได้จบๆไปเชื่อพ่อ
ตั้งแต่ยอมพระราชนสา จนก้าวมาชั้นอิสราเติบใหญ่ พระมารดาพกาวรีพร่ำสอนอยู่เสมอ สิบนิ้วกล้าหม่อมฉัน มีไว้เคารพนบไหว้ต่อผู้ใหญ่ ที่น่านับถือและน่าไหว้ แต่สำหรับอีนางโจรจันแรม ถ้าเสด็จพ่อจะให้กล้าหม่อมฉันนำสิบนิ้วไปไหว้ ให้หม่อมฉันอิสรา ไปไหว้หมาดีกว่าพระเจ้าค่ะ
อิสระบังอาจในเมื่อพ่อชี้ทางสว่างให้กับเจ้า แต่เจ้ากลับเลือกเดินทางมันมืดพ่อชี้ทางรอดแต่เจ้าไม่รับ ถ้าเช่นนั้น พ่อก็จะไม่ปราณีเจ้า ความเกรงใจไม่มีต่อกันข้าก็จะไม่ปราณีต่อเจ้าเช่นกัน ถ้าเช่นนั้น ในเมื่อเจ้าอหังการกับพ่อ เจอดี คุณเลิงคุณเลิง
พระเจ้าค่ะ
ขึ้นเฝ้าข้าเดี๋ยวนี้ ฟังคำสั่งและนำปฏิบัติ เดี๋ยวนี้ จับไอ้ลูกหัวแข็ง น้ำอิสลา ขึ้นตะแลงแกง และตัดหัวมัน
เสด็จพ่อ พระองค์